สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ใครแข็งในจุดขาย ยังไม่ทันเลือกตั้งก็เห็นโฉมหน้ารัฐบาลใหม่รำไรแล้วครับ ปัจจัยหลักคือการประกาศจุดยืนทางการเมืองของแต่ละพรรค เงื่อนไขไม่ใช่เรื่องเทาหรือไม่เทา เพราะพรรคที่ประกาศว่ามีเทาไม่มีเราอาจกลับกลายเป็นเทาหรือไม่เทาเขาก็ไม่เอาเรา เวทีดีเบตหัวหน้าพรรคการเมืองและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมจัดโดยไทยรัฐทีวีถกกันเรื่องนโยบายหาเสียง หัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายกของพรรคไปกันเพียบครับ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นายยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลรองหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ไม่มีพรรคภูมิใจไทย ไฮไลท์การดีเบตคือคำถามนิรโทษกรรมม หนึ่งหนึ่งสอง พิธีกรถามว่าใครเห็นด้วยยกมือขึ้น หัวหน้าเท้งหล่อเลยครับยกอยู่คนเดียวพร้อมวลีเด็ด ต้องไม่มีใครติดคุกเพราะคำพูด ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่นี่คือจุดยืนที่ถูกบังคับให้ต้องยืนอยู่ตรงนั้น พรรคส้มขุดหลุมฝังตัวเองอีกครั้งไม่ขุดก็ไม่ได้เพราะขายเรื่องยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ไปเยอะแล้ว ขืนไม่ยกมือส้มเดือด อาจทำให้ส้มบางส่วนโหวตโนหรือย้ายเป็นแดงได้ นั่นจะทำให้คะแนนนิยมของพรรคส้มต่ำเตี้ยลง ถ้าให้จัดตั้งรัฐบาลตามเงื่อนไขนี้พรรคส้มจะเป็นฝ่ายค้านอีกครั้ง วันนี้ส้มอย่าหลอกตัวเองการกวาดเก้าอี้สสเกิน สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นคู่แข่งคนสำคัญในสนามเลือกตั้งทั่วไปมีอันเป็นไปพร้อมๆกันก่อนถึงวันเลือกตั้ง เมื่อพรรคส้มย้อนกลับไปมีนโยบายด้านลบกับม หนึ่งหนึ่งสอง ก็มองไม่เห็นหนทางเลยว่าจะเป็นรัฐบาลได้อย่างไร ต่อให้เป็นรัฐบาลที่ได้เก้าอี้สสมากที่สุดก็ไม่มีใครเอา ประเด็นถัดมามีเทาไม่มีเรา เทาในความหมายของพรรคส้มคือพรรคที่มีนักการเมืองในพรรคไปถ่ายรูปกับเบนสมิธเจ้าพ่อสแกมเมอร์ หลักๆคือภูมิใจไทยเพื่อไทยอยู่ในข่ายเทาสำหรับพรรคส้ม การที่พรรคส้มปฏิเสธสองพรรคนี้เพื่อเดิมพันการเลือกตั้งหวังว่าจะได้รับการเลือกจากประชาชนแบบแลนด์สไลด์เกินครึ่งหรือเกือบครึ่ง เป็นการตัดสินใจทางการเมืองที่ผิดพลาดขุดหลุมฝังตัวเองอีกหลุม ยากครับ ที่พรรคส้มรวมกับพรรคเล็กพรรคน้อยแล้วได้เสียงเกินครึ่ง สมการที่เป็นจริงหากพรรคส้มต้องการเป็นรัฐบาลจะต้องร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็ภูมิใจไทยเท่านั้น และโฉมหน้ารัฐบาลฝ่ายค้านชัดยิ่งขึ้นเมื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรม และแน่นอนไม่มีทางที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย และแผลที่เกิดจากการไม่เอาพรรคประชาธิปัตย์ไปอุ้มระบอบทักษิณในรัฐบาลแพทองธารนั้นเลือดยังไหลกระซิบกระซิบอยู่ นี่คือการชูจุดขายที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์สามารถฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่ง จึงมีแนวโน้มสูงมากๆว่าฝ่ายค้านจะมีพรรคส้มเป็นพรรคหลักและประชาธิปัตย์เป็นพรรครอง ในระยะยาวจะเป็นผลดีต่อการกลับมาของพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล เว้นเสียว่าพรรคภูมิใจไทยชนะเลือกตั้งถล่มทลายได้สสเกือบครึ่งเมื่อบวกกับประชาธิปัตย์กับพรรคเล็กพรรคน้อยแล้วเสียงสสเกินครึ่งไปในระดับที่ปลอดภัย ถ้าเป็นแบบนี้พรรคเพื่อไทยกับพรรคส้มเป็นฝ่ายแค้นอีกรอบ แต่ยากโคตรๆครับ สมการที่เป็นไปได้มากที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล พรรคไหนจะได้เป็นแกนนำก็อยู่ที่ใครได้เก้าอี้สสมากกว่ากัน ขณะที่พรรคเพื่อไทยขายหลานทักษิณลูกเจ๊แดง เห็นว่าสามารถเรียกเรตติ้งถล่มทลายปลุกแดงตื่นจากหลับไหลเพราะพิษคลิปอังเคิลวุ้นเส้น ขยี้ขี้ตาสวามิภักดิ์คนของตระกูลชินวัตรอีกครั้ง แล้วจุดขายของพรรคภูมิใจไทยคืออะไร วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม อนุทินชาญวีรกูลขายชัดเจนในเวทีแถลงนโยบายในการเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยที่โรงละครอักษราศูนย์การค้า King Power ผมขอพิสูจน์ว่าพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะผมเดินไปไหนหูได้ยินเสียงประชาชนเสมอ ขอให้เลือกพรรคภูมิใจไทยกลับมาท่านได้ผมเป็นนายก ถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยกลับมาผมจะให้ท่านศรีศักดิ์เป็นรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศ คุณสุปจีจะไม่เพียงเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แต่จะเป็นรองนายกกำกับการพาณิชย์การอุตสาหกรรมและการค้า คุณเอกนิติจะยังเป็นรองนายกและรัฐมนตรีคลัง คุมการคลังของแผ่นดินดูวินัยการเงินการคลังดูค่าเงินบาทนโยบายทางเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้พรรคภูมิใจไทยไม่เคยมีมาก่อนแต่วันนี้มีแล้วจะทำงานครอบคลุม ถ้าทำไม่ได้พรรคภูมิใจไทยไม่พูดเมื่อก่อนมีข้อจำกัดแต่วันนี้ไม่มีข้อจำกัดแล้วนอกเหนือจากสามคนที่กล่าวมายังมีคนที่มีความรู้ความสามารถที่ผมเชิญมาแม้จะมาจากส่วนอื่นในรัฐบาลที่แล้วแต่วันนี้ผมไปขอให้มาร่วมงานกับภูมิใจไทยเพื่อประเทศไทย ก็ชัดเจนครับ สามทหารเสือ สีหศักดิ์สุภจีเอกนิติ เดินบนถนนการเมืองต่อกับพรรคภูมิใจไทย เหลือเวลาราวๆเดือนครึ่ง การเมืองยังมีโอกาสพลิก ดูจากนิด้าโพลล่าสุด ยังมีเค้กชิ้นใหญ่ให้พรรคการเมืองช่วงชิง เค้กก้อนที่ว่านี้มาจากกระแสพรรคส้มตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย สุดท้ายเค้กจะไปอยู่ที่มือใคร ก็อยู่ที่มือของประชาชน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกทุกคน